Ist denn ein Monk? Was ist denn ein Monk?
A monk?
Was
Äh,
Mensch Mensch.
Kloster.
In Oak, ja.
พาฝรั่งมากินข้าว <laughs> เขายังหิมยังอิ่มข้าวเช้าอยู่ เขาไม่กิน ยายก็เลยสั่งกับข้าวกลับบ้าน ตรงที่นั่งปิกนิก มันนึกนึกว่าเป็นของปลอม พามาวัด ไทยพัฒนา พาฝรั่งมาวัด
หน่อยอยากให้เขาเห็นนะต่างชาติเนาะ
กับข้าวไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆ รีบๆ ไปเที่ยวนึกว่าเขาจะกินข้าวข้างนอก เขามากินข้าวบ้านนี่รีบทำไม่ได้ถ่าย นี่กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำกาแฟ ไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มนะคะนี่ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรอกเพื่อนๆรีบ เมนูวันนี้ตุ๋นไก่ มันฝรั่ง ต้ม แล้วก็ผัดผงกะหรี่ ผัดกุ้งปลาหมึกผงกะหรี่นะคะปลาหมึกกับกุ้งผัดผงกะหรี่ให้ฝรั่งกิน เสร็จเรียบร้อย ฝรั่งชอบกินผักใส่ผักเยอะๆยา
Wenn es Status gibt, kann es sein.